ปุ๊บพอเป็นวันช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ ทุกคนที่เคยที่อยู่คานาซาวะครับ ก็ไปเยี่ยมพ่อแม่กันที่คาบสมุทรโนโตะผลก็เลยรอบนี้ก็เลยมีความค่อนข้างมีเรื่องเศร้าโศกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เหมือนกับประเทศไทยก็คือช่วงปีใหม่อะครับก็จะมีประเด็นเรื่องว่า เราต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวอันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ ชนบทเพราะว่าคาบสมุทรโนโตะมันมีความ นอกจากบ้านจะเก่านะครับแล้วก็คือส่วนใหญ่คนที่อยู่ก็คือคนสูงอายุครับผลก็คือเขาก็แบบเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว 2023 อะครับ เขาก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยมันบ้านมันอาจจะมีปัญหานะแต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่อยาก ไม่สร้างบ้านใหม่ล่ะไม่เสริมกำลังไปล่ะคำตอบคือ รุ่นเขาเป็นรุ่นสุดท้ายเขาขอให้อยู่แบบนั้นแหละแล้วก็มันก็ใช้ราคา แพงค่อนข้าง ใช้ประมาณน่าจะ 2-3 ล้านเยนขึ้นไปครับในการปรับปรุงบ้านถึงแม้ว่ารัฐจะพยายามก็ตามแล้วก็ยังยากอันนี้ก็คือกฎผมขออากาศเริ่มต้นอย่างนี้นะครับคราวนี้มาดูสไลด์ที่2ครับรอบนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างรอบนี้ถือว่า เกิดแทบจะทุกอย่างในภัยพิบัติครับ รอจากแผ่นดินไหวก็จะมีสึนามิมีตึกล้มมาทับที่วาจิมะนะครับมีบ้านถล่มลงมามีไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่ตลาดเช้า วาจิมะนะครับมี เนื่องจากดินเหลวน้ำประปาไม่ไหลไฟฟ้าดับก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นรูปตั้งแต่แรกขอผมอธิบายอย่างนี้ก็รูปแรกเนี่ยเคยเห็นแล้วก็คือสึนามินะครับผลจากสึนามิรูปที่2เนี่ยก็คือปรากฏการณ์ของดินเหลว ท่อที่เห็นนั่นคือท่อน้ำเสียนะครับมันพุ่งขึ้นมานะครับแล้วข้างหลังถ้ามองเห็นดีๆจริงๆจะมีเสาไฟเอ็นอยู่ นะครับ คราวนี้มาดูรูปที่3รูปที่3นี่คือตึกที่ถือว่าเป็นตึกที่เรียกว่าไฮไลท์ก็ได้เป็นเรื่องมีเรื่องราวเศร้าค่อนข้างมากอยู่ในเรื่องตึกนี้ครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังส่วนอีกงานหนึ่งที่ประเด็นที่วันนี้จะพูดอีกงานนึงคือเรื่องไฟไหม้ที่ตลาดเช้าวาจิมะนะครับอันนี้คือภาพ ตอนไหม้ ว่ามันลุกลามขนาดไหนแล้วพอทีมสำรวจเราไปดูนะครับเราก็จะเห็นสภาพมันเป็นแบบในรูปที่5นะครับโอเคครับเชิญสไลด์ถัดไปครับ คราวนี้ขอทบทวนย้อนดูเรื่อง การจัดการภัยพิบัตินิดหน่อยนะครับ คือเรื่องการจัดการภัยพิบัติเราอาจจะแบบแบ่งคร่าวๆออกเป็น4เฟสคือมี response มี recovery มี prevention มี preparedness อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ ความยากของญี่ปุ่นมันคืออย่างนี้ครับ การที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องกันเรื่อยๆ ผลคือเกิดอะไรเช่นอย่างแผ่นดินไหวมันก็จะมี after shock ตามมา เราไม่สามารถเข้าไปช่วยคนได้ทันทีแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในเฟสที่เราจะพูดก็คือมันต้องช่วยชีวิตคนให้ได้นะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวดินเหลวทำให้ไปไม่ได้แผ่นดินยกตัวแล้วเกิดสึนามิอีกแล้วก็มีไฟไหม้ขึ้นมาอีกเราจะจัดการยังไงในภาวะแบบนี้ครับฉะนั้น วันนี้ผมขอสไลด์ต่อไปเลยนะครับ คราวนี้ผมก็เลยยกมา3เรื่องคุยกันละกัน เรื่องแรกก็คือไฟไหม้จากแผ่นดินไหวครับ เรื่องที่2คือตึกล้มที่วาจิมะครับและบทเรียนว่าเราจะได้อะไร แล้วก็อันที่3คือการฟื้นฟูระบบไฟฟ้าของจากเหตุการณ์นี้นะครับ ซึ่งในรูปก็คือภาพทางซ้ายมือเนี่ย เป็นภาพตอตะโกเลยครับ ไฟไหม้ค่อนข้างนานทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ย จะเห็น เสาไฟต้นใหม่ที่เขาไปปักนะครับ ก็จะแสดงถึงการฟื้นฟูระบบไฟฟ้าของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ เชิญสไลด์ถัดไปเลยครับ โอเค คราวนี้ เริ่มแรกขออธิบายจากสไลด์นี้ก่อนว่าไฟไหม้จากแผ่นดินไหวครับ ถือเป็นเรื่องปกติในญี่ปุ่น ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแผ่นดินไหวกับไฟไหม้มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ มีเหตุการณ์หนึ่งในอดีต ปี 1923 ครับ เมื่อประมาณ101 ปีที่แล้วของญี่ปุ่น มันเกิดแผ่นดินไหวที่เขตคันโตครับ ถามว่าเกิดยังไง เกิดปุ๊บแล้วมันเกิดอะไรขึ้น คือตอนนั้นมีคนเสียชีวิตทั้งหมดประมาณ 100,000 คน แต่ปรากฏว่าไฟเสียชีวิตจากไฟไหม้ประมาณ 90,000 คนครับ ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ทุกวันนี้ครับ โตเกียวค่อนข้างจะกลัวเรื่องไฟไหม้มาก ถ้าเกิดใครมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปโตเกียวครับ ก็จะเห็นถังดับเพลิงวางอยู่ตามถนนเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งได้รับการตรวจ สอบว่าใช้ได้หรือเปล่า ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย อาจจะไม่ได้ตรวจบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็คือความกลัวที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์ในอดีตนะครับ จริงๆก็มีเหตุหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับไฟไหม้ แต่ถามว่ารอบนี้ข้อมูลของวันนี้คืออะไร ข้อมูลวันนี้เราบอกว่าการเกิดแผ่นดินไหวรอบนี้มีการแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้ทั้งหมด 17 แห่งนะครับ ใน 4 จังหวัดที่เกี่ยวข้อง แต่ในอิชิคาวะที่เราคุยกันเนี่ยครับ มันมีอยู่ 11 แห่งนะครับ ซึ่งถ้าเห็นลูกศรทาง ซ้ายมันก็จะเห็นสีเขียวนะครับ คือวาจิมะตลาดเช้าวาจิมะคือตรงนี้ที่เราพูดกัน นะครับ อ่ะ ถามว่ารูปนี้แสดงอะไรบ้าง รูปนี้แสดงอยู่2อย่างคือ intensity ของการไหวแบบญี่ปุ่นนะครับ ที่ max ที่ 7 นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เกิดใช่ไหมครับ เราก็จะพบว่ามันก็เกิดหลายที่นะ มันไม่ได้เกิดแค่เฉพาะเลเวล 7 อย่างเดียวนะครับ คราวนี้ขอทบทวนความเข้าใจอันหนึ่งก็คือ ญี่ปุ่นมี ระดับความรุนแรงแบบญี่ปุ่นที่เรียกว่าชินโดะนะครับ มันมี7ระดับมันมีถึงเลข7แต่มันมี10ระดับ แบ่งก็เป็น0 1 2 3 4 5 lower 5 upper 6 lower up 6 upper แล้วก็7นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด7เนี่ย มีประมาณ 5-6 ครั้งครับ รอบนี้เป็นการสร้างสถิติใหม่ขึ้นมา อีกแล้วนะครับ ถ้าเหมือนสถิติอันที่แล้วคือ 2018 ที่ฮอกไกโดนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ครับ ถามว่าทำไมเราควรจะรู้ชินโดะ คืออย่างนี้นะครับ ญี่ปุ่นหลายอย่างเวลาเขาออกแบบอะไรเขาก็จะมักจะพูดกันถึงว่ามันควรจะทนได้ที่ความที่ชินโดะ5หรือชินโดะ6อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยแสดงความสัมพันธ์แบบนั้น ครับเพราะฉะนั้นข้อสรุปจากแผ่นนี้ก็คือเราบอกได้จริงว่า ไฟไหม้เนี่ยมันเกิดได้ทุกที่ ที่เกิดจากแผ่นดินไหวแล้วถามว่ามันเกิดจากอะไรเช่นพอแผ่น จากรูปนะครับถ้าดูชินโดะมาภาพจะเล็กก็ตามทีก็ อันนี้นะครับคือบ้านมันสั่นไหวแล้วผลก็คือ ของมันอาจจะล้มเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะล้มพอไฟมันกลับมาปุ๊บมันก็อาจจะเกิดการลุกไหม้ครับนี่มันคือ ไฟไหม้จากแผ่นดินไหวนะครับ โอเคครับขอสไลด์ถัดไปครับ คราวนี้ เราพอพูดเราถึงตลาดวาจิมะครับคราวนี้ตลาดวาจิมะมันเป็นตลาดยังไงเราก็ต้องขอดูประวัติศาสตร์มันสักนิดนึงนะครับคือตลาดวาจิมะครับ คาดว่ามันเกิดเมื่อประมาณคศ800นะครับเดิมคำว่าตลาดเช้าในความหมายญี่ปุ่นมันคือเอาของมาแลกกันครับเพราะฉะนั้นมันจะใกล้กับศาลเจ้าแล้วก็วัดอะไรอย่างเงี้ยครับในเขตนี้เราจะเห็นวัดกับศาลเจ้าอยู่ใน พื้นที่นะครับ แล้วก็ในช่วงพีคๆครับมันก็จะมีคนประมาณปีละ2 ล้านคนมานะครับถามว่าวาจิมะมันดังเรื่องอะไรก็สามารถเห็นโลโก้ของตลาดทางซ้ายมือครับก็จะมีปูมีหอยเป๋าฮื้ออะไรเงี้ยครับของทะเลเป็นของที่ดัง ครับคราวนี้เรามาดูรูปทางซ้ายมือมันบอกถึงภูมิศาสตร์ของที่นี่ว่าเป็นยังไง ทางซ้ายสุดมันคือ แม่น้ำนะครับ ซึ่งเราจะเห็นสะพานอยู่ส่วนสีแดงที่เราลากเส้นมันคือ ถนนหลักของตลาดครับทางซ้ายทางขวาก็จะเป็น ร้านที่ค่อนข้างจะมีอายุหน่อยก็จะเป็นร้านที่ทำจากโครงสร้างไม้นะครับ ส่วนด้านบนของภาพอะครับ มันคือทะเลนะครับคือมันติดทะเล อ่ะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้จำเพราะเดี๋ยวจะพูดถึงว่าทำไมมันถึงเกิดไฟไหม้ที่นี่แล้วปัญหาคือทำไมไฟไหม้มันถึงลุกลามได้ขนาดนี้ครับเราจะเก็บไว้ตอบในสไลด์ถัดไปนะครับโอเคครับขอสไลด์ถัดไปครับ อ่ะคราวนี้ขอพูดถึงความเสียหายกัน เกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้างเสียหายขนาดไหนเราบอกว่าที่เนี่ยมันไฟไหม้ทั้งแอเรียทั้งหมดนะครับ คือ เกือบ30 ไร่อะครับ สาเหตุมันคือไฟฟ้าลัดวงจรอันนี้ยังไม่รู้ว่าลัดวงจรแบบไหนยังไงตอนนี้เขาก็ยังสืบอยู่แต่มีการ ดับเพลิงเขาพยายามเข้าไปดูเหตุการณ์ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ไอ้30 ไร่นี่มันคือประมาณครึ่งสนามหลวงนะครับ แล้วมันก็สร้างความเสียหายถึง240หลัง มีผู้เสียชีวิตถึง10 ราย และเหตุผลนะคืออะไรเราก็ก่อนที่เราจะไปนั้นเราขอไปเดินรอบๆของสถานที่ก่อนก็คือรูปนี้4รูปอะครับ เป็นที่ทีมสำรวจเดินทางมาครับงั้นขอดูรูปแรกที่เป็นรูปสะพานก่อน เราเห็นสะพานนะครับเห็นแม่น้ำจริงๆรูปนี้มันบอกว่าจริงๆแล้วครับ แผ่นดินมันยกตัวครับผลก็คือน้ำในแม่น้ำเนี่ยมันลงไปลึกกว่าหมายความว่ามันตื้นขึ้นมาแม่น้ำมันตื้น พอเราวนลงมาข้างล่างโอเคเราเห็นแนวตึก ที่เมื่อกี้อาจารย์วงศาก็น่าจะชี้ให้ดูเหมือนกัน พอเดินออกมาหน่อยนึงเราพบว่าเรามีเครื่องผายน้ำ ที่มันค่อนข้างเอ็นทีเดียวเพราะการสั่นขนาดมันยึดไว้แล้วนะครับ มันก็มีการเอ็นขนาดนี้คือญี่ปุ่นบอกไว้ว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวอย่าไปอยู่ใกล้ของที่มันจะล้มได้พวกกำแพงกับพวกเครื่องเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เห็นได้ชัดเจนว่ามันไหวแรงแค่ไหน แล้วก็รูปสุดท้ายที่เราเห็นคือรูปข้างบนที่เป็นภาพค่อนข้างจะ อนาถใจทีเดียวที่ไฟไหม้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วในภาพเนี่ยครับตรงสีดำอะครับ ขอบสีดำมันคือแสดงขอบแนวไฟ ในรูปเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วครับมันเกิดจากการที่มีถนน ซึ่งมี ขนาดถนนค่อนข้างใหญ่พอสมควรเพื่อหยุดไฟนะครับและลูกศรสีแดงในรูปก็คือ มันเริ่มตรงไหนไฟมันไปตรงไหนลามตรงไหนบ้างซึ่งจากรูปก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วบ้านต้นเพลิงอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคครับเรา ไปสไลด์ถัดไป ปึ๊บคราวนี้มาเล่ากันหน่อยว่าทำไมมันถึงเกิดไฟไหม้ค่อนข้างหนักขนาดนี้ผลก็มันคือ ตอนที่มันเกิดไฟไหม้อะครับ มันเกิดไฟไหม้ตอนประมาณ4 โมงกว่าๆเรารู้แหละว่าไฟไหม้มันกี่โมงแต่ประเด็นก็คือตอนนั้นนะครับมันประกาศเตือนภัยสึนามิให้อพยพอยู่ ผลก็คือเราเห็นไฟไหม้ครับ แต่เราถูกประกาศว่าจะต้องหนี ผลก็คือเราก็ต้องเลือกหนีก่อนใช่ไหมครับไฟก็ ยังไม่ได้ดับ ปรากฏพอประกาศมันยกเลิกแล้วพอเรากลับมาเป็นไงครับ เราก็ ดับไฟไม่ได้แล้วเพราะว่าไฟมันลุกลามเกินกว่าที่เราคาดคิด วันนั้นนะครับข้อมูลบอกว่าไม่มีลมขนาดนั้นนั่นแสดงว่าจริงๆแล้วไฟมันไม่ได้ลุกลามขนาดนั้น แต่เผอิญเราปล่อยมันทิ้งไว้ แล้วก็ผลอีกอย่างนึงคือเรา ปัญหาก็คือพอมัน มีการสั่นไหวที่รุนแรงบ้านไม้แถบนี้ครับมันก็ล้มมาแล้วก็เห็นในรูปทางซ้ายนะครับว่าบ้านล้มมา ทางก็แคบ แล้วก็ล้มอีกคราวนี้รถดับเพลิงก็เข้าไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดรถดับเพลิงขนาดเล็ก เข้าไปได้แค่3 คันนะครับ รถดับเพลิงเข้าได้น้อยนะครับสองต่อไปก็คือน้ำไม่มีครับ น้ำจากแหล่งธรรมชาติใกล้แม่น้ำขนาดนี้ปรากฏว่าดูดไม่ได้ครับเพราะว่าแผ่นดินมันยกตัว และคราวนี้จะใช้น้ำประปาธรรมดาก็เกิดดินเหลวนะครับระบบประปาก็ล่ม ผลก็คือสิ่งที่เราคาดไว้เนี่ยมันเหนือการคาดการณ์ทุกอัน ผลก็คือรอบนี้ไฟไหม้ก็เลยเกิดค่อนข้างจะขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับ โอเคครับคราวนี้ ผ่านไปคราวนี้สิ่งหนึ่งที่อยากให้คิดไว้ก็คือจริงๆญี่ปุ่นมีประกันแผ่นดินไหว แล้วก็ประกันไฟไหม้ ทำไมเราต้องพูดเรื่องนี้คำตอบก็คือรอบนี้มีไฟไหม้240หลังอันนี้อาจจะเป็นร้านค้าบ้างเป็นบ้านเรือนบ้างแต่ประเด็นก็คือถ้าเกิดไฟไหม้จากแผ่นดินไหว ประกันไม่จ่ายนะครับถ้าไม่ทำประกันแผ่นดินไหว อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ เป็นการเตรียมการรับมืออันนึงเดียวก็คือถ้าที่ไปดูในอินเทอร์เน็ตก็มีบางบ้านมาบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้ทำประกันแผ่นดินไหว จะได้เงินไหมคำตอบก็คือได้เฉพาะในไฟไหม้บางส่วนซึ่งจริงๆแทบจะไม่ครอบคลุมนะครับและคราวนี้ถามว่าคนจังหวัดนี้อิชิคาวะที่บ้านไม้เยอะๆเนี่ยเป็นอันดับ top ของญี่ปุ่นครับ เขาทำประกันกันแค่ไหนคำตอบก็คือ เขาทำกันแค่แต่ปี 2022 ครับเขาทำแค่ 30% ถ้าเทียบกับทั่วประเทศแล้วก็คือ 35% ก็คือจริงๆแล้วประกันแผ่นดินไหวเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีใครทำ ถามว่าทำไมเขาไม่ค่อยตระหนักหรอคำตอบคือไม่นะครับถ้าไปดูตรงแถบที่เคยเกิดแผ่นดินไหว ไฟไหม้อะไรเงี้ยครับเราพบว่าทุกคนเขาขยับขึ้นค่าเฉลี่ย อีกอย่างหนึ่งประกันแผ่นดินไหวเป็นประกันพิเศษเป็นประเภทสัญญาเพิ่มเติมครับคือต้องมีประกันแผ่นไฟไหม้ก่อนถึงจะทำประกันแผ่นดินไหวได้ซึ่งประกันแผ่นดินไหวอะครับมันมีกฎหมายรับรองเฉพาะ เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์หลายอย่างแล้ว มันจำเป็นจะต้อง มา หากองทุนสำคัญในการเรื่องทำเรื่องแผ่นดินไหวครับว่าจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่ นั้นญี่ปุ่นวางโครงสร้างทางกฎหมายเกี่ยวกับประกันไว้ดีมากๆซึ่งต่อไปเราก็ควรจะ คิดดูว่าเราจะทำประกันเกี่ยวกับภัยพิบัติยังไงนะครับอันนี้ก็คือสไลด์นี้นะครับ ต่อไปนะครับ มาตึกล้มที่วาจิมะครับเรื่องบทเรียน คราวนี้ หลายท่านได้พูดไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก7ชั้นนะครับสร้างในปี 1972 แล้วก็ล้มทับอาคารไม้3ชั้นที่อยู่ตรงหัวมุมเนี่ยครับ ถามว่ามีอะไรตรงอาคารไม้ คือมันมีร้านอิซากายะอยู่ครับร้านอาหารแบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งบ้านมัน ข้างล่างเป็นร้านข้างบนเป็นที่อยู่อาศัยผลก็คือ มีคนติดอยู่ในนั้นครับคือตัวพ่อออกมาได้แต่ลูกสาวกับ ภรรยาติดอยู่ข้างใน แล้วตอนที่มันล้มจริงๆอะครับมันไม่ได้ล้มทับเยอะขนาดนี้ มันค่อยๆล้มด้วยครับค่อยๆทับลงมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น กว่า จะช่วยชีวิตคนออกมาได้มันก็ลำบากมากผลก็คือเขาพยายาม จะเข้าไปช่วยมากมายหลายครั้งแต่ปรากฏว่ามันเกิด after shock ครับ เขาก็ต้องขยับออกกันมาทุกครั้งเพราะว่าคนที่เข้าไปกู้ภัยเขาก็แบบอันตรายเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบค่อนข้างจะ เป็นเรื่องเศร้าโศกทีเดียวนะครับแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือจริงๆแล้วสุดท้ายใช้เวลาเป็น10ชั่วโมงสุดท้ายก็ช่วยไม่ได้นะครับ แต่มันมีสตอรี่ที่ค่อนข้างจะ น่าเศร้าทุกวันนี้ผมจะพูดผมก็จะรู้สึกจะร้องไห้อยู่เลยก็คือ ลูกสาวพูดตะโกนออกมาว่า พ่อหนูหิวน้ำอ่ะ คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแบบเซนซิทีฟมากแล้วถามว่าบทเรียนนี้มันสำคัญยังไงมันบอกเราว่าอาคารเราปลอดภัยคนเดียวไม่ได้นะครับ อาคารรอบข้างเราต้องปลอดภัยด้วย อันนี้คือสิ่งสำคัญของบทเรียนข้อนี้เลย เพราะต่อให้เราอาคารเราดีถ้าข้างๆอาคารมันล้มใส่เรานี่เราก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ อันนี้คือบทเรียนที่สำคัญสำหรับ เรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับขยับถัดไปคราวนี้อันสุดท้ายแล้วครับ เราพูดถึงความเสียหายของ lifeline บ้าง จริงๆ ยกเรื่องเสาไฟฟ้ามาเพราะเป็นตัวอย่างที่ ดูน่าชื่นชม เพราะว่าไงครับ การเสียหายของเสาไฟฟ้า และสายไฟนะครับ มันเสาเอียงประมาณ 2,000 กว่าต้น เสาหัก 760 ต้น ไฟฟ้าขาดสัมผัสกันตั้ง 1,680 แต่ถามว่าญี่ปุ่นทำยังไง จะเห็นภาพนะครับ ว่าญี่ปุ่นเขาก็ส่งรถไป พอสไลด์ถัดไปเลยครับ เราจะพบว่ามัน ส่วนใหญ่มันมีการฟื้นฟูเสร็จตอนต้นเดือนกุมภาครับ ใช้เวลา1 เดือนในการจัดการ ถามว่ามันทำได้ยังไง คำตอบคือมันมีความร่วมมือของบริษัทไฟฟ้าในญี่ปุ่นนะครับ บริษัทญี่ปุ่นที่เป็นบริษัทไฟฟ้านะครับ มันมีอยู่10ที่ ซึ่งแบ่งไปตามภูมิภาคครับ แล้วก็มีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับบริษัทไฟฟ้าอยู่เขามีความร่วมมือกันว่าจริงๆเขาต้องสามารถ ส่งคนมาระดมคนในการช่วยฟื้นฟูได้ครับ รอบนี้มีคนเข้ามาช่วยทั้งหมด 4,700 กว่าคน ซึ่งอันเนี้ยมันแสดงถึงความพร้อมในการ จัดทำความร่วมมืออีกจะเห็นว่าในรูปนี้ครับ มันเป็นรูปจากฮอกไกโดนะครับ เป็นรูปทางซ้ายมือนะครับ คือโนโตะเนี่ยมันอยู่ประมาณกลางๆประเทศฮอกไกโดนี่คือข้างบนเลย การที่คุณส่งคนมาได้เร็วขนาดนี้ก็ถือว่าดีมาก คือมีความเตรียมพร้อมชัดเจน แต่ประเด็นก็คือการที่มันมี10บริษัทขนาดนี้ครับ มันมีความร่วมมือ แต่ถ้าเกิดเรามองที่ไทยครับ เรามีแค่2บริษัทใหญ่ เราเรียกบริษัทหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง ถ้าเกิดมันมีความจำเป็นต้องใช้จริงๆอ่ะ เรามีความร่วมมือขนาดนั้นไหม ในข้อนึงก็คือจริงๆแล้วกฎหมายญี่ปุ่นนะครับ มันมีการเขียนไว้เลยในหน้าที่ ของผู้ที่ให้ บริการสาธารณะว่าจะต้องทำอะไร ในการฟื้นฟูระบบบ้าง มันอยู่ในแผนแม่บทเป็นกฎหมายแม่บทของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่แน่ใจว่า กฎหมายไทยจะเอื้อมไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือข้อที่เรา อยากจะฟังอยากจะ ลองให้คิดดูนะครับ แต่ประเด็นที่วันนี้ไม่ได้พูดกันก็คือจริงๆระบบประปา ระบบน้ำดีน้ำเสียเนี่ย ทุกวันนี้ยังไม่เสร็จนะครับและคาดว่าจะเสร็จภายใน สิ้นเดือนนี้ ครับ คือถามว่าเกิดอะไรขึ้น คือระบบน้ำประปาเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าญี่ปุ่นมีประเด็นนิดนึงก็คือ ระบบน้ำประปาระบบอินฟราของญี่ปุ่นนะครับ มันเริ่มวางโครงประมาณ 1960 1970 ช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังพัฒนา ผลก็คืออายุการใช้งานของ infrastructure เนี่ย มันหมดแล้ว แต่ถามว่าทำไมญี่ปุ่นถึงลงทุนในการฟื้นฟูได้ไม่ค่อยเยอะคำตอบก็คือ ตอนนี้ประชากรญี่ปุ่นลดลงนะครับ แล้วถ้าเราลงทุนตอนนี้จะได้คืนเมื่อไหร่ สมมุติลงทุนแบบพวกนี้มันใช้ประมาณ 20-30 ปี มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ เรื่องระบบน้ำเนี่ยครับมันค่อนข้างจะยากทีเดียวนะครับ ในรอบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วแผนญี่ปุ่นคือถ้าผมจำไม่ผิด ปี 2023อะครับเขาจะพยายาม ซ่อมระบบท่อทั้งหลาย วางท่อใหม่ให้ได้ 60% ของเดิม แต่เท่าที่ผ่านมาตอนนี้ได้อยู่ที่ 15% เพราะฉะนั้นของโนโตะเนี่ยคือเขาก็พยายามเต็มที่ในการเข้าไปแล้วระบบน้ำครับก็ คือ มันต้องขุดดินนะครับ มันก็ลำบากแล้ว แล้วมันไม่ใช่ความร่วมมือแค่หนึ่งหน่วยงานท้องถิ่น คือเขาขอความร่วมมือจากทั่วทั้งประเทศนะครับ ให้ส่งคนมาช่วยมาดูว่าจะทำยังไงในการ ครับ อันนี้ก็คือบทเรียนที่ดีข้อหนึ่งก็คือญี่ปุ่นมีความร่วมมือระดับ เขาเรียกว่า หน่วยงานรัฐอื่นอปทอื่นโอเคไหมงั้นส่งคนมาช่วยดูแลอะไรเงี้ยครับ มันเป็นความร่วมมือที่เราคุยกันก่อนแต่ประเทศไทยเรา ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดจริงๆเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้ไหม ขอสไลด์สุดท้ายเลยครับ งั้นผมก็สรุปอย่างนี้จริงๆแล้ว แผ่นดินไหวคาบสมุทรโนโตะครับ มันก่อให้เกิดความสูญเสียมากมายมหาศาลทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับ แล้วก็ระบบสาธารณูปโภค จากไฟไหม้แผ่นดินไหวเนี่ยเราก็พบว่าจริงๆแล้วในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ต่อให้เราเตรียมการไว้ดีแค่ไหนมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึง นะครับ ก็คือใครจะนึกว่าฉันดับเพลิงไม่ได้ ฉันต้องหนีสึนามิก่อนอะไรเงี้ยครับ เพราะต่อไปความเสียหายของอาคารนะครับ อันนี้ก็บอกว่าความปลอดภัยเนี่ย ไม่ใช่แค่เราปลอดภัยคนเดียว ข้างๆมันต้องปลอดภัยด้วยเราถึงจะอยู่รอดนะครับ ข้อสามมันบอกถึงว่าระบบไม่ว่าจะระบบอะไรก็ตามที การทำเครือข่ายความร่วมมือไว้ล่วงหน้าคือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆการจัดการภัยพิบัติอะครับ ถ้าจะต้องการให้มีประสิทธิภาพ มันต้องการบูรณาการทุกภาคส่วน มันจะเพราะโครงสร้างตึกอย่างเดียวไม่ได้เพราะอะไรอย่างเนี้ยมันต้องอยู่เรื่องสังคมด้วยจะร่วมมือกันแบ่งปันยังไงในทุกมิตินะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายพวกนี้เพราะฉะนั้นบทเรียนพวกนี้มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ย เพื่อนบ้านต่างประเทศเราเป็นอย่างเนี้ยแล้วประเทศไทยเราจะเป็นยังไงต่อ ครับของผมก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ